สมุนไพรที่น่าสนใจในวันนี้ ขอแนะนำต้นเตยหอมค่ะ ต้นเตยหอมเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แตกออกเป็นกอ เป็นพุ่มขนาดเล็ก ลำต้นเป็นข้อ ใบออกเป็นพุ่ม บริเวณปลายยอดแหลม เมื่อต้นโตจะมีรากค้ำจุนช่วยพยุงลำต้น ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ เป็นเกลียวขึ้นไปจนถึงยอด ลักษณะใบยาวคล้ายใบหอก ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ผิวใบเป็นมัน ใบมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวค่ะ สรรพคุณของใบเตยหอม ช่วยบำรุงหัวใจ ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิต รักษาอาการเลือดออกตามไรฟัน รักษาอาการตับอักเสบ ดับพิษไข้ แก้โรคหัด แก้ร้อนในกระหายน้ำ ขับปัสสาวะ แก้ไข้ตานซางในเด็ก และช่วยบำรุงผิวหน้าด้วยค่ะ การใช้ใบเตยหอมตามสูตรของหลวงปู่วัดคีรีวงก์ คือ คือการนำใบเตยหอมหั่นตากแดดให้แห้ง แล้วนำใบเตยหอมมาชงดื่มเป็นชาชง รับประทานตามความพึงพอใจ เพื่อแก้ปัญหาโรคหัวใจ ลดน้ำตาลในเลือด ลดอาการเบาหวาน ช่วยดูแลสุขภาพค่ะ